สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเหมือนเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยไทยเจ็ดสีมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมแล้วชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีแก่กันด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนขอบคุณนะครับสวอเบตสองเจ็ดเก้าลุ้นสนุกทุกสังเวียนมวยเดี่ยวมวยสเต็ปออกตัวระหว่างยกโปรโมชั่นจัดเต็มสนใจก็ลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกันได้นะครับโดยที่แอดไลน์เข้าไปที่ แอท เอส บี บี สองเจ็ดเก้า มีแอดนำหน้าก่อนนะครับ แอท เอส บี บี สองเจ็ดเก้า แล้วก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยนะครับอยากรู้ราคาระหว่างมวยชกลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับโดยที่เราส่งราคาทางไลน์เป็นไลน์พิมพ์ส่งเฉพาะเสาร์อาทิตย์ส่งทุกช่องยกเว้นมวยสามยกสมัครวันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทดูได้สี่สัปดาห์นะครับท่านใดสนใจราคาทางไลน์นะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับวันนี้เป็นมวยไทยเจ็ดสีล้วนๆนะครับไฮไลท์ก็น่าจะอยู่ที่คู่ที่สี่นะครับเป็นการป้องกันแชมป์รุ่นเฟเธอร์เวทนะครับหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์เวทีช่องเจ็ดสีนะครับ มาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งก่อนนะครับคู่ที่หนึ่งนี่เป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงก็คือกรไดมอนด์เก้าแปดหรือว่ากรเพชรพญาไทหรือว่าวิษณุกลการนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินลุงที่วาสิทธินายกโมดนะครับหรือว่าทางด้านบัวขาวโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ ทางด้านฝ่ายแดงกรนี่สิบแปดปีจากนครสวรรค์นะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ราชามวยไทยนะครับโดยมีเฉียบเกียรติเพชรสตาฟเทรนเนอร์ดูแลการฟิตซ้อมแล้วก็มีเดียเกียรติเพชรเป็นผู้จัดการเป็นมวยขวานะครับสูงยาวเข่าแหลมนะครับแทงเจ็บในไล่แขนขวางแทงแรงมีศอกเสริมนะครับสามฟอร์มหลังก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับมีแพ้คะแนนเพชรพลังชัยสอพจน์กิจชัยที่ช่องเจ็ดนะครับชนะชนะน็อกยกสองครับซูเดทวายนักมวยจากประเทศเพื่อนบ้านเมียนมานะครับที่รัชดาภิเษกล่าสุดชนะน็อกยกสองนะครับอาเมียออสเซนคามารีนักมวยจากประเทศอิหร่านที่รัชดานะครับสามฟอร์มหลังนี่แพ้หนึ่งแล้วก็ชนะไปถึงสองนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับรุ่งทิวานี่สิบเก้าปีจากสุราษฎร์ธานีนะครับมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่อันสุขุมวิทนะครับโดยมีอันสุขุมวิทเป็นผู้จัดการนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับหนักแรงหมัดหนักศอกคมเตะขาต่อยหมัดจะยังขว้างกระจกแต่วันนี้ดูเสียเปรียบรูปร่างนะครับตัวเล็กกว่านะครับ แต่ว่าสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับโดยที่ชนะคะแนนพยัคฆ์สองจอนนพรัตน์ที่สุราษฎร์นะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนกิตกิตอรุณนะครับพยัคฆ์ลายสายที่สุราษฎร์แล้วก็หายไปเลยนะครับหายไปเลยหายไปประมาณหนึ่งปีเต็มๆเลยนะครับหลังจากนั้นก็มีชื่อร่วมเข้าชิงชัยมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบครั้งที่กำลังทำการแข่งขันอยู่นี้นะครับแต่ว่า โชคไม่ดีนะครับติดแค่ตัวสำรองนะครับแล้วก็โชว์ฟอร์มได้สวยนะครับโดยที่ชกในมวยรอบเป็นตัวสำรองนะครับเอาชนะน็อกยกสองเพชรสงวนสอสมานกาเมนที่ช่องเจ็ดสีสามฟอร์มหลังนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะครับชนะรวดทั้งสามไฟแต่ว่าชกไม่สม่ำเสมอนะครับชกชกหยุดหยุดนี่ ล่าสุดหลังจากที่ชกมวยรอบปูนเสือชนะน็อกยกสองเพชรสงวนไปแล้วนะครับแล้วก็เหลือเวทีไปเลยนะครับไม่มีรายการต่อยจนมีรายการต่อยสัปดาห์นี้นะครับต่อยกับทางด้านกรเพชรไดมอนด์เก้าแปดนะครับก็ถือว่าเหลือเวทีไปอีกแปดเดือนเลยนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าเคยผ่านรอบปูนเสือครั้งล่าสุดที่กำลังทำการแข่งขันอยู่ด้วยกันทั้งคู่นะครับโดยที่ก่อนใช้สิทธิ์ตัวสำรองนะครับแต่ก็พลาดท่าแพ้คะแนนให้กับเพชรพลังชัยสพจกิจชัยออกไปไม่ถึงดวงดาวนะครับตกรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบครั้งที่กำลังแข่งขันอยู่นี่นะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินรุ่งทิวานี่เป็นตัวสำรองในมวยรอบปูนเสือครั้งนี้นะครับแต่โชว์ฟอร์มดีด้วยนะครับชนะน็อกยกสองเพชรสมานนะครับแต่ว่าถือว่ายังโชคไม่ดีนะครับยังไม่ได้ใช้สิทธิ์เป็นตัวจริงนะครับ วันนี้สูงยาวอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงกรไดมอนด์เก้าแปดนะครับสูงยาวร่างกายดีด้วยชกสม่ำเสมอมากกว่านะครับถึงแม้ว่าช่วงหลังจะชกมวยสามยกก็ส่วนใหญ่แต่ก็ถือว่าเคลื่อนไหวร่างกายเป็นประจำมากกว่าร่างกายน่าจะดูดีกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับอยู่ในเครือในสายทีมงานคนจัดนะครับบรรยากาศเวทีดูจะได้เปรียบด้วยแล้วก็ตัวใหญ่กว่าด้วยทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ร่างกายดูผมมองว่ายังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับเพราะว่าชกชกหยุดหยุดนะครับล่าสุดนี้ก็เหลือเวทีไปถึงแปดเดือนด้วยแล้ววันนี้เสียงเชียร์ดูเป็นรองนะครับเป็นทีมเยือนนะครับมาเจอกับบัวเจ้าบ้านอย่างกรสูงยาวด้วยวันนี้ดูแล้วเสียเปรียบแทบจะครบวงจรนะครับฉะนั้นนะครับวันนี้ผมมองไปที่ฝ่ายแดงเลยนะครับกรไดมอนด์เก้าแปดน่าจะอาศัยรูปร่างดีสูงยาวนะครับบวกกับร่างกายที่ดีกว่านะครับชกสม่ำเสมอมากกว่าที่สำคัญบรรยากาศในเวทีดูได้เปรียบน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านรุ่งทิวาสิทธิ์นายกโมดไปได้แบบสนุกนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายแดงกรเพชรไดมอนด์เก้าแปดหรือว่าเพชรพญาไท ส่วนคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรชานนท์เอกปัตตานีนะครับส่วนหรือว่าเจ้าเพชรเฉลียวป่าพยอมนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับรีโวบางกอกอะไหล่ยนต์หรือว่านักบินอะไหล่ยนต์นะครับพิกัดหนึ่งร้อยห้าสิบปอนด์เป็นนักมวยรุ่นใหญ่ใหญ่ที่สุดในรายการในวันนี้เลยนะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรชานนท์นี่ยี่สิบสองปีจากจังหวัดสงขลานะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอพงษ์อมรนะครับโดยมีคุณพงษ์อมรพิกุลชัยพัฒน์เป็นคนดูแลการฟิตซ้อมแล้วก็มีเซียนเอกปัตตานีนะครับเซียนกระเป๋าหนักนะครับให้การสนับสนุนแล้วก็ถอดมงคลมาชกอัดฉีดก่อนชกด้วยนะครับช่วงหลังนี้ต้องบอกว่าเซียนเอกปัตตานีนี่จอมฉีดยาอีกหนึ่งคนนะครับเป็นเซียนมวยจอมฉีดยาอีกหนึ่งคนนะครับฉีดยานักมวยตัวไหนนี่พลิกกลับมาพลิกสถานการณ์กลับมาเอาชนะได้หลายๆคนเลยนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงเพชรชานนท์นี่เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยขวาเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือคล่องครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกแรงนะครับในล็อกลัดมัดตีปั้มตีแข็งแรงเลยนะครับโดยที่สามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงเพชรชานนท์ก็มีชนะคะแนนเพชรใหม่ชอนณรงค์ศักดิ์ที่ลุมพินี ชนะคะแนนเอสเมลเกนจี้นะครับนักมวยออสเตรเลียที่รัชดานะครับล่าสุดชนะน็อกยกสองโทฟิก อับดุลลาเยฟนักมวยจอร์เจียนะครับที่รัชดาภิเษกสามฟอร์มหลังนี่ชนะรวดทั้งสามไฟฟอร์มสดนะครับถือแต่ว่าหลังๆนี่อาจจะชกมวยสามยกซะส่วนใหญ่นะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับรีโวนี่ยี่สิบเอ็ดปีจากอุบลราชธานีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่บางกอกอะไหล่ยนต์นะครับโดยมีเสี่ยโจ้อภิชาติแซ่ลิมนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็หัวหน้าคณะเป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยซ้ายอาวุธหนักแรงคมแม่นเลยนะครับเตะขาต่อยหมัดฟันศอก เจาะยางขว้างกระจกต้นๆนี่ถือว่าอันตรายเลยนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินรีโวนี่เป็นมวยประเภทหนักแรงทุกลูกเลยนะครับหมัดศอกคม วงในมีไล่แขนขวางแทงสู้ด้วยนะครับต้นๆนี่ถือว่าอันตรายมากนะครับสำหรับฝ่ายน้ำเงินรีโวบางกอกอะไหล่ยนต์สามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็มีแพ้คะแนนแปดแสนเล็กราชนนท์ที่อุบลนะครับ ชนะคะแนนฮาดี้คอสฮานักชกอิหร่านนะครับที่ถนนพระอาทิตย์ล่าสุดชนะน็อกหนึ่งแสนเชิงน้อยศรีสุริยันโยธินที่ธนกรสเตเดียมนะครับสามฟอร์มหลังนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับแพ้หนึ่งชนะไปถึงสองนะครับฟอร์มนี้ถือว่าค่อนข้างจะดีด้วยกันทั้งคู่นะครับคู่นี้ หน้าเสือบรรยากาศนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรชานนท์เอกปัตตานีเพราะว่ามีทางด้านเซียนมวยเอกปัตตานีนะครับยืนคุมหน้าเสือบรรยากาศในเวทีค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับเพราะว่าเซียนเอกปัตตานีนี่ก็เป็นหนึ่งในทีมงานคนจัดหนึ่งในโปรโมเตอร์ครั้งนี้นะครับฉะนั้นบรรยากาศของทางด้านฝ่ายแดงเพชรชานนท์ดูจะได้เปรียบแต่ว่าหนักแรงนะครับอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินรีโวนะครับหนึ่ง สอง สามนี่อันตรายมากนะครับแต่ว่าถ้าผ่านหนึ่ง สอง สามไปแล้วนะครับไม่หลับไม่หล่นนี่ผมมองว่าจังหวะฝีมือของทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรชานนท์เอกปัตตานีนะครับ หลักอาวุธหลากหลายกว่านะครับมีทั้งนอกมีทั้งในเลยนะครับวงในมีล็อกรัดบัตตีดูแล้วทางด้านของรีโวนี่วงในมีน้อยไปหน่อยนะครับวงในทางด้านฝ่ายแดงเพชรชานนท์มีเยอะกว่านะครับที่สำคัญนะครับบรรยากาศบนเวทีนี่ต้องบอกว่าทางด้านฝ่ายแดงเพชรชานนท์ดูได้เปรียบนะครับหนึ่ง สอง สามไม่หลับหล่นไม่พลาดหลับหล่นไปก่อนนะครับหนึ่ง สอง สามปลายปลายผมมองว่าน่าจะลุ้นไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรชานนท์เอกปัตตานีน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านรีโวบางกอกอะไหล่ยนต์ไปได้แบบสนุกนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรชานนท์เอกปัตตานี ส่วนคู่ที่สามนะครับเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือโดมพลันชัยนะครับหรือว่าเจ้าขวัญโดมต่อมินบุรีนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงโดมนี่ยี่สิบเอ็ดปีจากนครศรีธรรมราชนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพลันชัยนะครับโดยมีโกเดะพลันชัยอดิเทพวรพันธ์นะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวานะครับเป็นมวยขวา เป็นมวยครบเครื่องนะครับมีตีนซ้ายหน้าออกได้แรงนะครับเป็นมวยสูงยาวด้วยนะครับในล็อกรัดมัดตี ขวางหน้าไปหน้าคำเสียบแล้วก็ขวางแทงนะครับโดยที่สามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็มีแพ้คะแนนเด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินที่ราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนแก้แค้นนะครับได้สำเร็จนะครับเด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินที่นครศรีธรรมราชแล้วก็หายไปเลยนะครับหายไปสองปีเลยนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับถือว่าโชคดีมากได้ชิงแชมป์ว่าง รุ่นหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ประเทศไทยนะครับแต่ก็ การเรื้อเวทีไปนานสองปีนี้น่าจะมีผลอย่างมากเลยนะครับทำให้วันนั้นพลาดท่าแพ้ให้กับทางด้านมหามงคลววังพรมไปก็เลยไม่ได้แชมป์ไปนะครับ สามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็มีแพ้สองแล้วก็ชนะหนึ่งนะครับแล้วก็ดูว่าร่างกายชกไม่ต่อเนื่องไม่สม่ำเสมอด้วยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์นี่ยี่สิบปีจากกรุงเทพมหานครนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอเดชพันธ์นะครับโดยมีพันตำรวจโทสุขสุรเชษฐ์เดชพันธ์นะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยขวานะครับเป็นมวยอาวุธครบเครื่องหลากหลายนะครับสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกในล็อกลัดมัดตีแล้วก็มีลูกเข่าลอยสองชั้นนะครับลูกอาวุธมวยไทยสวยงามนะครับที่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินเจ้าเสือใหญ่ทำได้บ่อยครั้งด้วยนะครับโดยที่สามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเจ้าเสือใหญ่นะครับชนะคะแนนเพชรอัศวินมรัตนบัณฑิตที่อตกสามชนะคะแนนย้ำแค้นนะครับเพชรอัศวินมรัตนบัณฑิตที่หาดใหญ่ล่าสุดก็ยังโชว์ฟอร์มสวยอยู่นะครับชนะนอกยกสี่ตรงซับสอสละชีพที่อตกสามสามฟอร์มหลังนะครับชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับฟอร์มสดมากๆเลยทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับฟอร์มดูดีกว่าร่างกายก็ดูดีกว่าด้วยเพราะว่าชกสม่ำเสมอมากกว่านะครับคู่นี้รูปร่างดีสูงยาวอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงโดมพลันชัยนะครับชื่อมวยก็มาก่อนด้วยนะครับแต่ว่าชกไม่สม่ำเสมอนะครับล่าสุดนี้หายไปสองปีเศษเลยนะครับแล้วก็กลับมาไฟล่าสุดถือว่าร่างกายยังไม่เข้าที่นะครับแพ้คะแนนให้กับวังเพชรมหามงคลววังผมดูว่าร่างกายก็ยังไม่เข้าที่นะครับเพราะว่าเรือเวทีไปถึงสองปีนะครับผิดกับทางด้านฝ่ายน้ำเงินเจ้าเสือใหญ่นี่ดูเสียเปรียบช่วงนะครับสั้นกว่าเตี้ยกว่าแต่ว่าช่วงหลังๆหลังจากโควิดเริ่มคลี่คลายนี่เคลื่อนไหวร่างกายอยู่เป็นประจำแล้วก็ต้องบอกว่าฟอร์มสดมากๆเลยนะครับคู่นี้ต้นๆทางด้านฝ่ายอ่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับโดมพลันชัยน่าจะอาศัยนะครับความสูงความยาวของตัวเองนะครับเอาอาวุธยาวถึงก่อนนะครับต้นๆนำไปก่อนนะครับแต่ว่าท้ายๆปลายๆผมมองว่าการยืนระยะของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเจ้าเสือใหญ่ดูจะมั่นคงกว่าชกอยู่สม่ำเสมอมากกว่าช่วงนี้นะครับชกเป็นประจำเคลื่อนไหวร่างกายอยู่เป็นประจำแล้วก็ที่สำคัญฟอร์มสดด้วยชนะรวดทั้งสามฝ่ายร่างกายดูดีกว่าการยืนระยะผมมองว่ามั่นคงกว่านะครับแต่ว่าต้นๆอาจจะอึดอัดไปหน่อยนะครับท้ายๆการยืนระยะของทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูแล้วได้เปรียบนะครับมั่นคงกว่าน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านโดมพลันชัยไปได้แบบสนุกนะครับคู่นี้ต้นๆทางด้านโดมนี่อาจจะอาศัยความสูงความยาวนะครับถ้าใครรองไปที่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินเจ้าเสือใหญ่นี่อาจจะดูอึดอัดนะครับเพราะว่าสั้นกว่าแต่ว่าปลายๆผมมองว่าการยืนระยะน่าจะมั่นคงกว่านะครับฟอร์มสดกว่าเคลื่อนไหวร่างกายอยู่เป็นประจำมากกว่าน่าจะยืนระยะได้มั่นคงกว่าแล้วก็น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านโดมพลันชัยไปได้แบบสนุกนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์ ส่วนคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการแล้วก็เป็นการป้องกันแชมป์นะครับรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์เวทีช่องเจ็ดสีนะครับมาดูกันที่เจ้าของแชมป์นะครับฝ่ายแดงนะครับ อี ที ทีเด็ดเก้าเก้าหรือว่าปตททองทวีส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินผู้ท้าชิงนะครับคมประตักซินบีมวยไทยนะครับหรือว่าแหลมคมหมู่บ้านสิริลักษณ์นะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์คู่นี้ป้องกันแชมป์เฟเธอร์เวทหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ช่องเจ็ดสีนะครับแต่ว่าตกลงกันชกที่พิกัดห หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดง อี ที นี่ ยี่สิบหก ปีนะครับจากจังหวัดร้อยเอ็ดฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทีเด็ดเก้าเก้านะครับโดยมีเฮียตีสรศักดิ์แซ่ตั้งนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยขวานะครับเป็นมวยขวาเป็นมวยเปิดเกมเข่าอาชีพนะครับเดินปั้มจับตีล็อกลัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊สู้ดุดันนะครับมีศอกเสริมด้วย สามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่าย ฝ่ายแดงนะครับก็มี ชนะคะแนนวันชนะนอนฤศรที่ลุมพินีแพ้คะแนนเฮอร์คิวลิสวอจักรวุฒิที่ราชดำเนินล่าสุดนี่ชนะคะแนนครบสูตรแฟร์เทคที่ช่องเจ็ดสีสามฟอร์มหลังนี่ชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับฟอร์มนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินผู้ท้าชิงนะครับคมประตักนี่ยี่สิบสองปีจากจังหวัดสงขลาฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยซิมบีมวยไทยนะครับโดยมีในหัวสิงห์ต่อประตักสอจุลเสนเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยขวานะครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือคล่องครบเครื่องนะครับมีตีนซ้ายหน้าออกเร็วแล้วก็แรงนะครับ บางครั้งมีลูกเตะก้านคอโชว์ให้เห็นอยู่บ่อยครั้งนะครับเรียกว่าตีนซ้ายกับตีนขวานี่น้ำหนักอาวุธนี่ใกล้เคียงกันเลยนะครับดูไม่ออกว่าเป็นนักมวยถนัดซ้ายหรือขวานะครับอาวุธนี่หลากหลายครบเครื่องเลยนะครับดีดตีนซ้ายหน้าได้ค่อนข้างจะรวดเร็วแล้วก็รุนแรงครับในก็มีไล่แขนล็อกรัดมัดตีเหมือนกันนะครับโดยที่สามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็มี ชนะคะแนนเพชรสุนทีจิตเมืองนนท์ที่ราชดำเนินชนะคะแนนวรวุฒิบ่าววียีนที่จังหวัดภูเก็ตนะครับล่าสุดนี้สะดุดแพ้คะแนนให้กับวิวเพชรโกศลที่ช่องเจ็ดสีสามฟอร์มหลังนี่ชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับฟอร์มนี่ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับชนะคนละสองไฟแล้วก็แพ้ไปหนึ่งไฟนะครับ เจ้าของแชมป์นะครับ อี ที วันนี้ดูจะเสียเปรียบช่วงนะครับแต่ว่าได้ชื่อมวยเรื่องชื่อมวยชั้นมวยนะครับได้เปรียบนะครับแต่ว่าเสียเปรียบช่วงแล้วก็ช่วงหลังๆนี่ชกอยู่เวทพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ ขึ้นตลอดนะครับวันนี้ต้องมาชกถูกบีบน้ำหนักนะครับมาชกที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับก็ดูว่าชกช่วงกลางวันด้วยก็ต้องดูการชกประกอบนะครับก็ต้องบีบน้ำหนักมาเพื่อความเหมาะสมกับรูปเกมในวันนี้นะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับคมประตักนี่ ชื่อมวยอาจจะดูเป็นรองนะครับแต่ว่าพิกัดเวทเสียเปรียบนะครับเพราะว่าชกอยู่แถบหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับวันนี้ก็ปล่อยๆมาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าน้ำหนักสบายๆนะครับเรียกว่าน้ำน้ำหนักนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินคมประตักนี่ปล่อยไปหนึ่งปอนด์แต่ว่าทางด้านฝ่ายแดงนี้บีบลงมาอีกหนึ่งปอนด์นะครับเพื่อความเข้มข้นกับการแข่งขันในวันนี้นะครับคู่นี้ฝ่ายแดงนะครับเจ้าของแชมป์นี่สั้นกว่าเตี้ยกว่านะครับแต่ว่าได้เปรียบเรื่องชื่อมวยนะครับแล้วก็เป็นมวยเข่าอาชีพเปิดเกมน่าจะเดินเข้าหานะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินคมประตักนี่ชื่อมวยดูเป็นรองนะครับแต่ว่าเรื่องความสดของร่างกายดูได้เปรียบนะครับแล้วก็วันนี้ดูได้เปรียบเรื่องส่วนสูงเรื่องความยาวด้วยนะครับทางด้านฝ่ายแดงเดินเข้าหานี่มองว่าทางด้านคมประตักน่าจะชกง่ายนะครับเป็นมวยเพศจังหวะฝีมือดักศาสตร์แข้งต่อยหมัดนะครับอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนนะครับผมวันนี้ผมมองว่าความสูงความยาวของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับคมประตักน่าจะช่วยได้เยอะนะช่วยได้เยอะเลยนะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายแดง อี ที เจ้าของแชมป์นี่เป็นมวยเพศเข่าอาชีพต้องเปิดเกมเดินเข้าหาอยู่แล้วนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับน่าจะใช้จังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมนะครับโดยเฉพาะแข้งซ้ายหน้า แล้วก็แข้งขวาหลังนะครับดักเล่นงานก่อนนะครับดักเตะดักทีบดักแทงนะครับสุดท้ายประคองตัวดีๆนะครับต้นๆน่าจะชิงทำแล้วก็ออกนำไปก่อนสุดท้ายนี่ปลายๆนะครับน่าจะประคองตัวดีๆแล้วก็มีการเก็บกันอาวุธคู่ต่อสู้มีโต้มีเถียงไม่ปะทะวงในมากนะครับเพราะว่าปะทะวงในแล้วดูเสียเปรียบทางด้านฝ่ายแดง อี ที ซึ่งเป็นเข่าอาชีพนะครับไม่ปะทะวงในมากไปปลายผมมองว่าน่าจะประคองเกมเอาชนะคะแนนทางด้าน อี ที ทีเด็ดเก้าเก้าพร้อมกับคว้าเข็มขัดมาคาดเอวได้สำเร็จนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายฝ่ายน้ำเงินนะครับคมประตักซินบีมวยไทยมองไปที่ความสูงความยาวแล้วก็ประเภทวงนอกจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยม ไอ คิว สมองมวยดูดีกว่าอาวุธเร็วกว่านะครับสุดท้ายน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้าน อี ที ทีเด็ดเก้าเก้า พร้อมกับคว้าเข็มขัดมาคาดเอวได้สำเร็จนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับคมประตักซินบีมวยไทย สำหรับวันนี้เป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้านะครับมวยไทยเจ็ดสีขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับคู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงน้ำหนักมวยสภาพแวดล้อมต่างๆนะครับอาจมีการเปลี่ยนแปลงฉะนั้นมวยชอบก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้เช่นกันนะครับเราจึงต้องกลับมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งในเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงนะครับสืบให้รู้แล้วก็สืบให้ลึกว่านักมวยตัวไหนมาดีกว่ากันกระแสอยู่ฝั่งไหนเยอะกว่ากันนะครับอย่างที่บอกนะครับข้อมูลดีข้อมูลลึกก็มีใช้ไปกว่าครึ่งนะครับฉะนั้นต้องกลับมาติดตามติดตามกันอีกครั้งหนึ่งในเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ